คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็มาเจอกันนะครับ อยู่ในช่วงเวลาบ่ายโมงตรงนั่นเองนะครับทุกคนก็เกมนี้นะ เป็นเกมเจ้าหญิงอะไรสักอย่างนะครับทุกคน John Hunter นะครับผม The Top of the Scrap อะไร Scarab <laughs> โอเค ทุนห้าร้อยนะครับผม bet สิบห้าไปเลย ไม่เคยเล่นเลยนะครับ เกมนี้เนาะอุ้ยมันมีอะไรด้วยอ่ะด้วงทองด้วยอ่ะ เป็นเกมแนวแบบว่าคีโอพาตาหรือเปล่า มันมันมันคนละรูปแบบกันแต่พูดถึงว่าพวกตัวละครอะไรอย่างนี้นะครับทุกคน เนี่ย มีทรงแบบ เนี่ยฮะอุ้ยได้อะไรอ่ะ อ๋อ ถ้าด้วงมาอยู่ด้านหลังแล้วก็ได้ อ๋อ ได้อย่างนี้ก็คือว่ามันก็จะได้เงินด้วยนะครับ scatter เข้าสักทีที่เป็นยังไงวะเนี่ยเกมนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหืมสองตัว เอ้า รอบนี้ ยังไง ยังไง โอ้โห เลยเฉย โอ้โห เสียดายด้วงไม่มา มาอีกรอบนึงแล้วครับ scatter ก็ยังไม่มานะ ก็เมื่อวานแอดไม่ได้เล่นเลยนะครับ วันนี้เราจะเล่นกันไป จัดไปยาวๆนะครับผม รัวไป scatter เกือบมาแล้ว มาหรือเปล่า เอ้ย ได้ร้อยแปดสิบครับ เนี่ยมันต้องมีไอ้ด้วงทองด้านหลังถึงจะได้นะครับผม ไอ้สำหรับเนี่ยเหรียญ เอา เอาจนได้ทุกคน scatter เข้านะแปด free spin นะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอื้อหือมันต้องมีด้วงเหมือนเดิมเหรอ อะไรคือเจ็ดเก้าห้าข้างบนอะซูเปอร์เฮ้ย เอ็กต้า เอ็กต้าคอเลตเฮ้ย มันมีอะไรด้วยอ่ะทุกคน งงเลย ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าใช่ไหม เป็นเก้าร้อยกว่าแล้วนะ เอ้ามาดิครับ ได้อีก สาม สี่ สิบสอง ร้อยยี่สิบ จัดไป โห ด้วงทองมานะ แต่ไม่มี เขาเรียกอะไรอ่ะ อืม ยังนะ เอ้า ได้ซุปเปอร์ทุกคน ใช่ไหม ต้องมีด้วงทองมาใช่ไหม ถ้าไม่งั้นก็อดอ่ะ โอ้โห อด ก็ไม่เป็นไรทุกคน อื้อหือ เสียดายจัดๆเลยนะครับ อะไรครับเนี่ย ไปต่อ โชะ โชะ เชะ <laughs> เอ้ย ได้ดอกนี้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ ถือว่าเยอะนะเนี่ย รางวัลไนท์ไปที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะทุกคน อ่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับเกมนี้ช่วงบ่ายนะ มีใครเคยเล่นแล้วหรือเปล่านะครับ แต่แอดเล่นครั้งแรกนะ ถอนแม่งพันเดียวพอละ กำไรห้าร้อยพอดีกว่า ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวไปเล่นเกมอื่นดูนะ เดี๋ยวเกมนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันเกมหน้านะ เกมนี้ก็เมื่อกี้ถ้าว่าได้ดวง อ่า ซูเปอร์นะ ดวง ดวงอะไรเขาเรียกอะไร ดวงตัวใหญ่อะ โอ้โห รับรองได้อีกพันหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะครับ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับ บายครับผม